นอกจากแหล่งโบราณคดี ประเภทที่เป็นที่อยู่อาศัย และแหล่งฝังศพแล้ว แหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์อีกประเภทหนึ่ง ที่พบอยู่ทั่วไปของประเทศไทย คือแหล่งโบราณคดีภาพเขียนสี ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งหลักฐานทางโบราณคดี ที่สามารถบอกเล่าเรื่องราว ความเป็นไปของมนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ อายุ สามพัน ถึง หกพัน ปีมาแล้วหากเราจะมองภาพเขียนสี จำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องใช้จินตนาการ มองภาพเขียนสีให้เป็นงานศิลปะที่สร้างสรรค์ คนโบราณบอกเล่าการใช้ชีวิตของตน ผ่านภาพเขียนสี ไม่ว่าจะเป็นการฟ้อนรำ พิธีกรรม ความเชื่อ การล่าสัตว์ และสัตว์เลี้ยง วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับภาพเขียนสีที่สำคัญของประเทศไทย ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งสันนิษฐานว่ามีอายุอยู่ราว สามพัน ถึง หกพัน ปีมาแล้ว ภาพเขียนสีผาแต้ม จังหวัดอุบลราชธานี จุดนี้ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติยอดนิยมของคนไทยและคนต่างชาติ ภาพเขียนสีจุดนี้มีความยาวของภาพต่อเนื่อง หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร ปรากฏรูปคน สัตว์ ช้าง เต่า ปลาบึก ปลากระเบนน้ำจืด เครื่องมือจับสัตว์ และมีสัญลักษณ์อื่นๆอีกเช่น ฝ่ามือคน นอกจากนี้จุดนี้ยังพบภาพเขียนสีที่ใช้เทคนิคในการสลักหิน เพื่อทำให้หินเป็นร่อง จุดภาพเขียนสีผาแต้ม คาดว่ามีอายุไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ถึง หกพัน ปี ภาพเขียนสีขวานฟ้า เทือกเขาภูพาน อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี จุดนี้ภาพเขียนสี พบคนมีลักษณะหัวโต มีรูปม้า รูปวัวแดง วัวแดงตัวนั้นเป็นเพศเมีย เพราะเห็นลักษณะเต้านมอย่างชัดเจน เป็นภาพที่บอกเล่าเรื่องราว ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ได้เป็นอย่างดี ภาพเขียนสีเขาจันงาม ตำบลลาดบัวขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา จุดนี้พบภาพเขียนสีแบบเงาทึบ และพบแบบลายเส้น ประกอบไปด้วยภาพมนุษย์ทั้งชายและหญิง รวมไปถึงสัตว์ต่างๆ โดยสำรวจพบ สามสิบสอง ภาพ แบ่งเป็นชายชัดเจน ยี่สิบแปด ภาพ และหญิง สอง ภาพ มีภาพเด็ก หนึ่ง ภาพ ภาพคนทั้งผู้ชาย ผู้หญิง เด็ก และหมา ที่อยู่ในลักษณะต่างๆ เช่น นั่ง เต้นรำ ยืน ยิงธนู รูปคนแต่ละภาพมีลักษณะโดดเด่นคือมีผ้ามัดเอว ซึ่งสันนิษฐานว่าอาจเป็นเครื่องประดับของคนในสมัยนั้น ภาพเขียนสีภูผายน บ้านนาผาง ตำบลกกปลาซิว อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร ภาพแกะสลักภูผายน ต่างจากภาพเขียนสีสีแดงที่พบในประเทศไทยโดยทั่วไป นักโบราณคดีสันนิษฐานว่า มีอายุประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน ปีมาแล้ว โดยการแกะสลักหิน ใช้เทคนิคที่เรียกว่า engraving คือการใช้โลหะแข็ง ขูดขีดไปบนเนื้อหิน เพื่อให้เกิดรูปภาพ ซึ่งแสดงว่าคนในยุคนั้นมีความสามารถในการถลุงแร่เหล็ก มาใช้ในชีวิตประจำวันแล้ว ภาพแกะสลักบนผาหินภูผายน มีภาพสลักเป็นรูปต่างๆ เป็นรูปต้นไม้ คน สัตว์ และภาพเครื่องหมายสัญลักษณ์ ซึ่งแสดงถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสมัยโบราณ ภาพแกะสลักภูผายน เป็นภาพแกะสลักที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน ภาพเขียนสีประตูผา ตำบลบ้านดง อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง จุดนี้เป็นภาพเขียนสีที่ยาวที่สุดในเขตภาคเหนือตอนบน มีภาพทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ภาพ มีภาพมือ ภาพบุคคล ภาพสัตว์ ภาพพืช และภาพสัญลักษณ์ ภาพสลัก หรือร่องรอยขีดลงบนหิน ใกล้กันยังพบหลุมฝังศพของคนในยุคโบราณ โครงกระดูกมนุษย์ ซึ่งประกอบไปด้วยโลงไม้ ภาชนะดินเผา เครื่องมือหิน กระดูกสัตว์ ภาพเขียนสีเขาปลาล้า จังหวัดอุทัยธานี จุดนี้พบภาพเขียนสีบนผนังเพิงผา บนเขาปลาล้า ซึ่งภาพเขียนสีจุดนี้มีลักษณะเด่นคือ เขียนได้เหมือนจริง และใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุด ส่วนใหญ่เป็นภาพคน ภาพสัตว์ โดยภาพคนแสดงอาการเคลื่อนไหวในท่าต่างๆกัน มีการประดับตกแต่งร่างกาย โดยเฉพาะบริเวณเอว ซึ่งอาจจะเป็นผ้าคล้ายผูกโบห้อยชาย และบนศีรษะอาจมีกิ่งไม้หรือขนนก พบภาพสัตว์ ซึ่งอาจจะเป็นวัว กระทิง กวาง สุนัข ไก่ เต่าและกบ ทั้งนี้ ภาพคนกับสัตว์มักอยู่รวมกัน แสดงความสัมพันธ์ เป็นเรื่องราวเดียวกัน ภาพเขียนสีแหลมไฟไหม้ ตำบลแหลมสัก อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ ภาพเขียนสีจุดนี้ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติธานโบกคารณี กลุ่มภาพเขียนสีปรากฏบริเวณผนังของผา เขียนด้วยสีแดงกลุ่มใหญ่ เป็นภาพบุคคลยืนชิดกัน ลักษณะคล้ายฝาแฝด ภาพเลขาคณิต นอกจากนี้จะมีภาพที่เป็นลายจุด ภาพที่เกิดจากการเรียงเส้นต่อกันเป็นรูปสี่เหลี่ยม และสามเหลี่ยม จนมีลักษณะคล้ายเรือ มีภาพบุคคลหรือสัตว์อยู่ด้านบนอีกด้วย ภาพเขียนสีถ้ำผีหัวโต อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ จุดนี้เป็นภูเขาหินปูนของอ่าวพังงา ภาพเขียนมีปรากฏในถ้ำสองคูหาตามผนังถ้ำ และเพดานถ้ำจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสาม ภาพ เป็นภาพคนแสดงให้เห็นใบหน้าและเส้นผม ประดับตกแต่งร่างกายไม่ซ้ำกัน ชุดที่สวมใส่มีการตกแต่งลวดลาย มีภาพประเภทสัตว์ นก ไก่ ปลา ปลาหมึก จระเข้ เม่น และกุ้ง พบภาพมือและภาพเท้า ภาพลายเส้น ซึ่งอาจจะเป็นภาพเครื่องมือเครื่องใช้ เช่นแห หรืออวน เรือ เป็นต้น อาจกล่าวได้ว่าถ้ำแห่งนี้มีกลุ่มคนที่ดำรงชีวิตด้วยการจับปลาเป็นหลัก โดยใช้เรือแพเป็นพาหนะเข้ามาในถ้ำนี้ เพื่อพักอาศัยและประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อ